golike ไปที่ชอบ
แม่ เพลินกันเลยใช่ไหมครับผมสำหรับวัดไอ้ไข่ครับก็ในอาร์ตก็บอกประวัติพอคร่าวๆแล้วนะครับใครสนใจก็หาข้อมูลกันได้ครับไปได้ไม่ยากนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าไปวัดไอ้ไข่ครับอย่าลืมไปชิมจำปาดะเจ้าอร่อยด้วยครับเจ้านี้ในอาร์ตบอกว่าอร่อยจริงๆนะครับอ๋อแต่แม่ค้าเขาฝากบอกว่ากลับไปจ่ายตังค์เนี่ยชิ้นเดียวเขาก็คิดนะครับไม่ได้กินฟรีนะครับเสร็จแล้วครับในอาร์ตก็จะพาไปที่สระมรกตครับซึ่งเป็นสระน้ำที่ ใสมากเขียวเป็นมรกตเลยครับแล้วก็อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับใครแวะผ่านไปผ่านมาก็ ไปเที่ยวกันได้ครับแต่ก่อนจะไปเที่ยวนี่ นายอาร์ตจะพาไปก่อนครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดกระบี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ข้างหลังของผมคือสระมรกตเป็น unseen ของที่นี่คือใครมาที่นี่ต้องมาเที่ยวที่สระมรกต เห็นเขาบอกว่าด้านในสวยงามมาก น้ำใสแจ๋วเลยเพราะมันมีแร่ธาตุอะไรสมอยู่มันเป็นเป็นบ่อน้ำอุ่นนะครับ เดี๋ยวเราตามเข้าดูข้างในคือค่าเข้าผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบบาท ถูกเนาะ เข้าไปดูข้างในดีกว่า เราเดินเข้ามาข้างในแล้วครับอีก โอ้พันสี่ร้อย ให้ต้นไม้คุยต้นไม้คุยได้ พันสี่ไปทำไมพันสี่ <laughs> มีแปดร้อยไปแปดร้อย มีชื่อต้นไม้บอกตลอดทางเลย ข่อยน้ำ <laughs> รู้จักว่าข่อยน้ำดีนะวิวสวยนะที่นี่ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูข้างในวิวสวยกว่า จะไปไหนจะไปไหน มีร้อยยี่สิบร้อยแปดหก สามสี่แปดร้อยเลยไหม แปดร้อยหกไหมล่ะโอ้ อ้าว
ผมมาผมมาผมมาทางนู้น
กลับแล้วกลับแล้ว เอาเหรอเห็นไหมทางนู้นไวกว่านะ เราก็เดินเข้ามาถึงแล้วครับ ประมาณเกือบเกือบกิโลเวลาแปดร้อยเมตรก็เดินเข้ามาถึง สระมรกต ที่โอ้โหวันนี้คนเยอะเนาะเล่นเหมือนเหมือนสระน้ำที่อยู่ในป่าดูดูความใสของน้ำแล้วดูความ เขียวที่เขาบอกว่าเป็นสระมรกตน้ำน่าเล่นมากครับเย็นด้วย สุดยอด
เอ่ออันนี้มาครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะมากับอีซูซุหลายหลายรอบแล้วค่ะ
อืมแล้วอันนี้เป็นแบบเอ่อเส้นทางใหม่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นเส้นทางนี้ก็คือเป็นเส้นทางภาคใต้เนี่ยไม่เคยมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
อืมแล้วปกตินี้ใช้อีซูซุเอ่อมานานแค่ไหนแล้วครับ
ใช้มานานแล้วครับ
ใช่มาสิ
ใช้มาตลอดเลยครับ ก็คือตั้งหลายรุ่นแล้วครับ
อืม
ตั้งแต่รุ่น เอ่อรุ่นพ่อแม่เรื่อยมาเรื่อยๆเลยครับ
แล้วทำไมถึงไว้ใจอีซูซุครับ
เอ่อก็ได้พิสูจน์แล้วครับ จากการที่เราได้ใช้มาตลอดนะครับ มันก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าเอ่อคุณภาพของอีซูซุนี่ดีครับ
อืมแล้วเส้นทางต่อไปที่อยากจะไปนี้อยากจะบอกอีซูซุว่าอยากไปทางไหนบ้างไหมครับ
อ่าผมผมว่าอีซูซุจัดได้เยี่ยมทุกทุกทุกปีอยู่แล้วครับ
ค่ะ ก็คือจะไปไหนก็ได้เดี๋ยวจะขอติดตามไปร่วมกิจกรรมไปร่วมทริปดีๆอย่างนี้เรื่อยๆไปเลยค่ะ
ครับ
ประทับใจทุกครั้งเลยค่ะ
ตอนนี้ครับเราก็มาถึงโรงแรมเรือรัศดาครับซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของเราในทริปนี้ครับแล้ว หลังจากนี้ครับค่ำคืนนี้เราจะมีปาร์ตี้กันด้านล่างครับผมเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศปาร์ตี้สำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณตรีเพชรอีซูซุเซลครับที่จัดคาราวานดีๆแบบนี้ในเส้นทางที่สองและยังมีเส้นทางที่สามรู้สึกจะเป็นกรุงเทพอุทัยไทยธานีและเส้นทางที่สี่เนี่ยได้ข่าวว่าข้ามประเทศกันเลยทีเดียวไปพม่ากันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราลงไปดูปาร์ตี้ด้านล่าง คืนนี้มันแน่ครับเจอกัน นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ชนะ ชนะเอาชนะเหมือนกันครับผมพร้อมกันพร้อมกันไม้อ่อนเด็กคนนี้อ่อน
แล้วมาเรื่อยๆครับเราจะเป่าเทียนให้ดับไม่เป่าช่วยกันเป่าเทียนให้ดับครับ โอ้โหเอาไม่อยู่จริงๆไหลเข้าป้ายไป เรียบร้อย
หัวใจ ลง ไว้ก็เอาไป รักษา โยกำหนดมาแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ก็ไม่บอกฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
บางทีไม่มีเวลา เรามานับกัน โอเคไหม เอาที่เหลือ สีส้ม หนึ่งหนึ่งคะแนน สีขาว
ติดลบหนึ่งคะแนน
ลบหนึ่งคะแนนเข้าใจไหมเข้าใจไหมโอเคนะอ่ะแกะได้ละ ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งต้องมาทำอะไรที่มันน่าอายขนาดนี้ อาศัยกลับไปเหมือนเดิม
เกมนี้ต้องใช้ความสามารถของเอลเป็นอย่างสูง
มัดเลยครับโอเค เออเวลาขึ้นเวทีนะน้องน้ำตาลพี่แนะนำให้น้องน้ำตาลเอาข้าวออกจากผมก่อนนะครับแต่ก็จะรู้ว่าเราแบบว่ากินข้าวอร่อยมากนะฮะ
น้องกำลังอิ่มอยู่
อ่า โอเคปิดไว้ก่อน สามสิบวินะอ่า คือถ้าคุณไม่เขย่าเลยคุณไม่มีแต้ม
ใช่
สองสามใส่กันเต็มที่เลยเอ้าเอ้าเอ้าโอเคนะพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสามเริ่มครับเอ้ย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 โอเคไหมครับ
โอ้โหโอ้โห
ดูด้วยดูด้วย
จะหมดกล่องแล้วค่ะจะหมดกล่องแล้ว
ดูด้วย เออ สามสิบวินะครับ ดูด้วยครับแต่ห้ามใช้มือนะครับห้ามใช้มือนะครับ โอ้โหดูโอ้ดูดูมุสลิมดูใช้เอวได้คล่องที่สุดนะครับตอนนี้ ห้า สี่สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับหยุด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 ปิดกล่องไว้ทุกคนเอามือปิดกล่องตัวเอง
หมายเลขที่ออกนะคะหมายเลข
หมายเลข
หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่งอยู่ไหนคันแรกเลย
เมื่อความคิดถึง ก็วนก็หาใครก็วนก็วนจนตายไม่รู้เลยว่าเธอ คนไหน จะวนหรือเปล่า หลับฝากความคิดถึงกลับไปก็คน ให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่าเป็นคนห่วงใย
ใสเลยใช่ไหมครับสำหรับสระมรกตนะครับ ก็ใครแวะเวียนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะครับแวะไปเที่ยวได้ครับผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็ไปสนุกสนานครับเตรียมเสื้อผ้าไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นไงครับงานเลี้ยงโอ้โหโกติมาสร้าง บรรยากาศให้สนุกสนานนะครับ แล้วก็ยังมีน้องผู้หญิงคนนึงครับอันนั้นร้องเพลงเก่งมากนะครับ ก็การเดินทางครั้งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับ ที่อำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็ เอื้อเฟื้อให้เราเดินทางในครั้งนี้ได้อย่าง สนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากครับ โอกาสหน้าเราคงได้รับใช้กันอีกนะครับ สัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ เวลาเดิม ถ้าดูไม่ทันนะครับ ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube นะครับ slash คำว่า golike golike นะครับ หรือว่าไปกดไลค์ที่แฟนเพจก็ได้นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ